ทะลุแล้วทะลุแล้วหลังจากถูกฉินจ้านเย่กดดันจนถึงขีดสุดพลังของข้าทะลุถึงระดับสี่ขั้นห้าในที่สุดตอนนี้แสงขาวจางลงข้าพยุงหน้ากากผีหอบหายใจมองฉินจ้านเย่ด้วยความขอบคุณและฉินจ้านเย่ตอนนี้ก็ไม่ผ่อนคลายระหว่างหอบหายใจหนักๆเหงื่อไหลลงตามแก้มมีเพียงผู้นำเขตทหารหมิงจูที่รู้การหยุดรบคงไม่ง่ายถ้าไม้ตายของหลี่มู่คาถายึดร่างใช้ไม่ได้เลยถ้าเป็นการต่อสู้จริงถึงตายความสามารถหาโอกาสของหลี่มู่แข็งแกร่งมากถ้าเด็กนี่ถูกยึดร่างได้คงหลีกเลี่ยงไม้ตีหนักๆไม่พ้นดีซูเฉียนหยวนตะโกนดีสองครั้งความชื่นชมปรากฏชัดเจนความแข็งแกร่งของหลี่มู่ไม่ต้องให้ใครอธิบายแล้วไม่เพียงแต่เข้าใจวิชาสูงปรับปรุงวิชาดาบใบไม้ร่วงได้พลังของตัวเองก็น่ากลัวซูเฉียนหยวนเดินมาหาข้าหยิบกล่องผ้าออกมาการปรับปรุงวิชาให้ดีขึ้นเห็นผลชัดเจนระหว่างปฏิบัติภารกิจทองสิบหมู่มีบทบาทตัดสินสำคัญสองฝ่ายยอมรับได้รับคะแนนเกียรติยศ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเลื่อนเป็นชั้นสูงและเหรียญเกียรติยศย้ายภูเขาชั้นหนึ่งเมื่อคำว่าเหรียญย้ายภูเขาดังออกมาทุกคนรอบข้างสูดลมหายใจเย็นนี่คือเกียรติยศพิเศษรองจากเหรียญเปิดฟ้าชั้นพิเศษเท่านั้นเฉพาะผู้ที่ทำคุณูปการใหญ่ในด้านใดด้านหนึ่งถึงจะได้รับทั้งปักกิ่งผู้ที่มีเหรียญนี้ไม่เกินสิบคนข้าตกตะลึงยืนนิ่งยื่นมือรับกล่องด้วยความขอบคุณในกล่องคือเหรียญทองส่องแสงอักษรจารึกไว้เป็นภูเขาบนนั้นตอนนั้นทุกคนถึงเริ่มตบมือหลังช็อกหวังหลงเฉิงยิ้มอย่างภูมิใจคนอื่นมีสีหน้าต่างกันแน่นอนบางคนสีหน้าไม่ดีเช่นจางชิงตั้งแต่แรกเขารู้ว่าคนจากกองทัพมาหาหลี่มู่เขารู้สึกไม่ดีหลังจากหลี่มู่ได้รับเกียรติยศจากศิลปะการต่อสู้ยิ่งรู้สึกถึงวิกฤตหนักแต่กลัวอะไรก็มาแบบนั้นหลังมอบเกียรติยศให้หลี่มู่ซูเฉียนหยวนมองรอบๆกำปั้นแน่นแล้วถามข้าข้าได้ยินว่าเมื่อคืนมีคนลอบสังหารเจ้ามีเรื่องนี้จริงไหมซูเฉียนหยวนถามคำนี้ทุกคนจงใจหรือไม่ก็มองไปที่จางชิงจางชิงรู้สึกหวาดกลัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเขารู้ว่าต้องไม่ให้ใครพูดก่อนเขาตัดสินใจทันทีก้าวไปข้างหน้ากล่าวว่านายพลซูเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับลูกชายไร้ค่าของข้ารัฐมนตรีกระทรวงเกียรติยศและลูกชายข้าร่วมกันรับเงินจากกลุ่มเย่ซื่อขอให้นายพลซูลงโทษข้าจางชิงหมดสิ้นความอยากต่อสู้เดิมเขาคิดว่ายอมเสียลูกชายเรื่องนี้คงจบลงได้แต่ไม่นึกว่ากองทัพจะมอบเกียรติยศใหญ่ให้หลี่มู่ซูเฉียนหยวนมองจางชิงครึ่งชื่นชมแล้วมองเหลียงหัวจุนอย่างเย็นชานักรบเขตทหารเสวียต้องเข้มงวดและยืนหยัดสองคนที่วางแผนฆ่าหลี่มู่ข้าจะพากลับไปฐานทัพตายเขตเสวียให้ไถ่บาปด้วยผลงานได้ไหมเหลียงหัวจุนพยักหน้าตามคำสั่งนายพลซูทุกสายตามองจางชิงนี่แค่ให้จางชิงจบลงอย่างมีเกียรติเท่านั้นจางชิงหน้าซีดแต่ในดวงตามีแววโล่งใจการมอบเกียรติยศจบลงซูเฉียนหยวนให้คนอื่นไปทิ้งข้าไว้ที่กระทรวงวิชาเพราะครั้งนี้จุดประสงค์หลักที่มาคือเพื่อข้าอาจารย์เฒ่าเหล่านั้นรอคอยจะคุยกับข้าแบบตัวต่อตัวถูกตาเฒ่าเหล่านั้นรั้งไว้นานข้าออกจากที่ลึกตอนดึกแล้วข้าขึ้นลิฟต์ที่ลึกในลิฟต์มีเพื่อนจากโรงเรียนเสวียสึจำข้าได้รีบตะโกนตื่นเต้นหลีหลางเว้ยพรุ่งนี้คือการแข่งขันชั้นยอดเมืองมือเหล็กจะเข้าร่วมไหมข้าพยักหน้าถ้าไม่ผิดพลาดก็จะไปดีมากถ้าเจ้าเข้าร่วมข้ารู้สึกว่าแม้แต่เมืองมือเหล็กที่มีนักเต้นพรสวรรค์ เอส เอส จี เพียงคนเดียวก็ไม่น่าดูสื่อโฆษณาเกินจริงบอกว่าเป็นนักเรียนสุดแกร่งในรอบร้อยปีของเขตตะวันออกข้าไม่เชื่อ เขาคงแค่ข่มในโรงเรียนครั้งนี้โรงเรียนเราจะได้ปรับอันดับทรัพยากรอย่างถูกต้องดูสิพวกเขาจะพูดอะไรได้เพื่อนคนอื่นพูดตามเกี่ยวกับผู้มีพรสวรรค์ เอส เอส ข้าเคยได้ยินแต่ข้าไม่สนใจเขาสนใจอันดับทรัพยากรที่พวกเขาพูดตอนท้ายมากกว่าครั้งก่อนกระทรวงทรัพยากรให้อันดับไม่ยุติธรรมหลังจากนั้นเป็นยังไงได้ยินข้าถามเองทุกคนตื่นเต้นแย่งกันอธิบายหลังจากลู่เฉินเฟิงและจางจื้อว่าย้ายโรงเรียนความเห็นสังคมเรียกร้องให้กระทรวงทรัพยากรอธิบายแต่อันดับทรัพยากรอำนาจตัดสินอยู่ที่กระทรวงทรัพยากรสุดท้ายให้คำตอบกำกวมความร้อนแรงก็ลดลงข้าพยักหน้าดูเหมือนเจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์ยังมีพลังอยู่บ้างดูหลังการแข่งชั้นยอดอันดับโรงเรียนเสวียซือจะปรับได้ไหมถ้าพวกเขายังกล้าทำเรื่องงี่เง่าต้องหาทางจัดการไม่นานข้ากลับถึงห้องดูสิหลังจากทัวร์นาเมนต์เอลิทเข้ามาได้กลิ่นหอมยาทั่วสวนยืดเส้นยืดสายอย่างสบายใช้เวลาสิบสองวันสมุนไพรเหล่านี้สุกงอมแล้วจริงๆสมุนไพรยังเลี้ยงต่อได้ยิ่งเลี้ยงนานยิ่งมีพลังมากแต่ตอนนี้ข้าไม่ต้องการตอนนี้น้ำพุวิญญาณรดน้ำได้แค่ที่เล็กๆพืชสมุนไพรเหล่านี้สุดท้ายก็โตเต็มที่ข้าต้องการยกระดับพลังหาคะแนนชัยชนะเพิ่มแต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการมันเพิ่มน้ำพุวิญญาณ เสริมสวนและน้ำพุให้เร่งการเติบโตของสมุนไพรเมื่อสิ่งเหล่านี้ดีขึ้นข้าปลูกเมล็ดเพิ่มสามารถกลั่นยาที่แข็งแกร่งกว่าเก็บเกี่ยวสมุนไพรทั้งหมดเร็วข้าใช้หนูกลั่นยาทันทีเมื่อเพิ่มขึ้นด้วยสิ่งเหล่านี้ตอนนี้ข้าแข็งแกร่งระดับสี่ถ้าไม่นับความต้านทานยาสี่เม็ดนี้บวกกับพลังระดับสี่ฉันใช้หนูปรุงยาในทันทีน่าจะไม่มีปัญหาแต่ครั้งนี้ข้าฉลาดขึ้นถ้าไม่คำนึงถึงฤทธิ์ต้านทานรู้สึกถึงการปรับเปลี่ยนในร่างกายอย่างเงียบๆแค่รู้สึกครั้งเดียวข้ารู้สึกว่าประเมินต่ำไปแต่คราวนี้ฉันได้เรียนรู้แล้วแข็งแกร่งกว่าฉันต่ำมากแค่เม็ดเดียว ข้ารู้สึกเหมือนเปลี่ยนร่างใหม่ร่างกายทุกส่วนแข็งแกร่งขึ้นยาเกินชั้นบนของกูร่างข้าทนได้เต็มที่น่าเสียดายที่ไม่มีคะแนนชัยชนะทำให้ข้าคันใจอยากไปฆ่าสัตว์ประหลาดที่ลึกเดี๋ยวนี้ฉันรู้สึกว่าตอนนี้วิชาอาวุธศักดิ์สิทธิ์กล่าวถึง สามพัน จินชั้นล่างมีเสียงตะโกนของเฉินเจียเฟิงลูกพี่มีคนหาเจ้าข้าลุกขึ้นลงไปทันทีเห็นจางรองนายยืนที่ประตูเห็นข้าออกมา จางรองนายหยิบน้ำเต้าสวยงามสีแดงดำมังกรฟ้าคู่มังกรและนกฟีนิกซ์พันรอบสลักเต็มตัวน้ำเต้าที่เอวน้ำเต้ามีเชือกแดงถักเป็นงานฝีมือพี่สาวปิงอันหลิงเป่ายินหวานมอบให้เจ้าจางรองนายพูดมุมปากยิ้มจางๆให้ข้าเหรอข้าตกตะลึงรับมาดูอย่างละเอียดรักไม่ปล่อยมือน้ำเต้ามีป้ายเล็กเป็นคู่มือน้ำเต้ามังกรฟีนิกซ์สมบัติวิญญาณชั้นดีดื่มเหล้าในน้ำเต้าช่วยห้ามเลือดบรรเทาปวดและเร่งการฟื้นฟูพลังปราณห้ามเลือดบรรเทาปวดเป็นคุณสมบัติที่ดียังฟื้นฟูพลังปราณได้สมบัติวิญญาณนี้ดีมากจริงๆเดิมข้าซื้อน้ำเต้ามาแต่ไม่ใช่สมบัติวิญญาณแค่ของธรรมดาเขาใช้ คะแนนผลงานทั้งหมดแลกจากกองทัพมาจางรองนายยิ้มอธิบายตัวเองเมื่อก่อนก็ซื้อฟลัปลี่ไว้บ้างคืนให้หวังอิ่งหวนแต่คิดแล้วหยุดไว้ยาควรให้คนรู้ให้น้อยที่สุดถ้าจะไม่ให้จางรองนายก็อย่ารับจากมือเขาถ้าจะให้ยาหวังอิ่งหวนก็ให้เองและต้องลับที่สุดดีที่สุดคือให้เขาหลับตาอ้าปากแล้วยัดใส่ปากเขาช่วยข้าขอบคุณเขาข้าชอบน้ำเต้านี้มากและต้องการด้วยข้าเขย่าน้ำเต้าพูดจางรองนายยิ้มแล้วจากไปข้าถึงห้องฟลัปลี่นี่ฉันชอบมากกลิ่นยาหอมเต็มไปหมดข้ายืดตัวอย่างสบายวันสมุนไพรสุกแล้วข้าถือน้ำเต้ากลับห้องตัวเองสมบัติวิญญาณระดับไหนสำหรับข้าไม่สำคัญมากข้าสามารถใช้คะแนนชัยชนะปรับปรุงได้แต่ความตั้งใจของหวังอิ่งหวนนี้หายากมากในภารกิจมารดาข้าดื่มเหล้าจากน้ำเต้าต่อหน้าหวังอิ่งหวนครั้งหนึ่ง เขารู้ว่าการดื่มเหล้าของข้ามีประโยชน์ในการรบเลยจำใส่ใจน่าสนใจหน่อยกลับถึงห้องข้าเริ่มเม็ดหนึ่งดูดซับยาหลายเม็ดต่อไปนี้เมื่อกินยาเกินชั้นบนเป็นเม็ดที่สามร่างกายเริ่มต้านยาและเมื่อดูดซับยาเม็ดที่สี่เสร็จผลเหลือแค่ครึ่งหนึ่งของเม็ดแรกข้าลังเลหน่อยเพราะข้าไม่แน่ใจว่าการต้านยานี้มาจากการกินมากเกินไปในเวลาสั้นหรือไม่ว่าช่วงห่างนานแค่ไหนมันจะมีอยู่ตลอดการต้านยาจะกำจัดได้ไหมคำถามเหล่านี้ต้องรอยาแบตต่อไปออกมาค่อยพิสูจน์เช้าวันถัดมาจตุรัสกลางเมืองมือเหล็กเวทีใหญ่ถูกตั้งขึ้นแล้วป้ายแนวนอนเขียนเด่นชัดว่าการแข่งชั้นยอดเมืองมือเหล็กการแข่งขันอันดับนักเต้นจตุรัสรอบๆคลาคล่ำไปด้วยผู้คนข้ามาค่อนข้างเช้าขบวนโรงเรียนเสวียซือยังไม่เต็มข้ามาที่ที่นั่งเตรียมรบแถวหน้าเซียวหลิงถงเห็นข้าจากที่นั่งผู้ชมรีบวิ่งมาหาข้าด้วยรอยยิ้มและทักทายข้าเห็นชื่อบนป้ายแนวนอนข้าถามไปว่าเยียนเยี่ยนเป่าคือนักเต้น เอส เอส จี นั้นเหรอใช่เจ้ายังไม่รู้ชื่อเขาเหรอเซียวหลิงถงอธิบายด้วยท่าทางรู้ดีซ่งหยานนักเต้น เอส เอส หนึ่งเดียวของเมืองมือเหล็กตอนนี้ถึงระดับสามขั้นสูงสุดแล้วไม่เพียงพลังเยี่ยมหน้าตายังสวยมากกลายเป็นเทพธิดาของหนุ่มๆรุ่นใหม่ข้าพยักหน้าขณะผู้จางจื้อเว่ยและลู่เฉินเฟิงมาถึงพวกเราสามคนเป็นจุดสนทนาของโรงเรียนอื่นแน่นอนตอนนั้นจอใหญ่เหนือเวทีเริ่มแสดงภาพผู้ชมเริ่มคึกคักแปลว่าการแข่งจะเริ่มแล้วภาพคือตารางคะแนนชื่อใหญ่สุดด้านบนคืออันดับห้าคนแรกอันดับหนึ่งซ่งหยานพรสวรรค์ เอส เอส อันดับสองโจอีซานพรสวรรค์ X อันดับสามหลี่มู่พรสวรรค์ D ลงไปอันดับหกคือจางจื้อเว่ยส่วนลู่เฉินเฟิงอยู่อันดับแปดแต่มีคำพูดมาโดยตลอดว่าเขตตะวันออกโชคร้ายที่สุดในรอบแรกเฉพาะพวกเขาเจอการกลายพันธุ์ของสัตว์ประหลาดเขตแดงมีคนตายด้วยทำให้พวกเขาจบการสอบก่อน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงถ้าเป็นเวลาปกติคะแนนสามอันดับแรกของเขตตะวันออกคงไม่แค่นี้แต่ที่น่าตกใจไม่ใช่เรื่องนี้แต่เป็นพรสวรรค์ระดับดีของหลี่มู่ที่เด่นชัดเกิดอะไรขึ้นพรสวรรค์ของหลี่มู่ไม่ใช่ไลฟ์เรอหรือข้าจำผิดขบวนโรงเรียนมังกรศักดิ์สิทธิ์หลี่เสี่ยวหาวที่ที่นั่งผู้แข่งเห็นภาพนี้ดวงตาพ่นไฟโดยไม่รู้ตัวและคนที่ช็อกที่สุดในงานคือครอบครัวหลี่ที่มาดูหลี่เสี่ยวหาวแข่งการแข่งของหลี่เสี่ยวหาวผู้ชายตระกูลหลี่เกือบทั้งหมดติดคุกยกเว้นหลี่เสี่ยวหาวและลูกหลานที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเหลือแค่ผู้หญิงสิบกว่าคนคุณย่าหมาซีเสี่ยวมากจากที่เคยแข็งแรงกลายเป็นคนชราใกล้ตายเห็นหลี่มู่โตมาเป็นพรสวรรค์ระดับ ดี คุณย่าหมาอารมณ์ซับซ้อน ตอนนั้นพิธีกรปรากฏบนเวที เขาถือไมค์เสียงดังกระตือรือร้น ยินดีต้อนรับสู่การแข่งชั้นยอดเมืองมือเหล็ก ต่อไปข้าจะแนะนำกติกา กติกาคือการแข่งแบบท้าทาย ผู้ที่มีอันดับต่ำท้าทายอันดับสูง ถ้าท้าทายชนะสลับอันดับกันได้ พร้อมเสียงตะโกนของพิธีกรงานคึกคัก ผู้จัดงาน แจกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้แข่ง ลงข้อมูลตัวเอง เลือกคู่ท้าทายได้ บันทึกผลการท้าและการถูกท้า ข้ากับจางจื้อเว่ย ลู่เฉินเฟิงเลือกไม่ท้าทายก่อน อันดับเราอยู่ในสิบอันดับแรก เพราะถ้าสู้เร็วเกิน อาจเสียพลังปราณมาก ถึงชนะ คนอื่นรอด้วยพลังเต็มท้าเจ้า สามารถยึดตำแหน่งเจ้าได้ กลายเป็นธรรมเพื่อคนอื่น ส่วนใหญ่เลือกถูกท้าสามครั้งก่อน เมื่อถึงขีดจำกัดการถูกท้า ค่อยท้าขึ้นไปแบบไม่กังวล ถ้าพลาด อย่างน้อยอันดับปัจจุบันยังอยู่ ตอนนี้หกเวทีเต็มทันที เริ่มต่อสู้เป็นคู่ ผู้ที่เข้ารอบพันแรกของการสอบ ยังต่ำคือระดับสองขั้นสูงสุด ส่วนใหญ่คือระดับสามขั้นต้นและกลาง วิชาและการรบระดับสามน่าตื่นเต้น แสงปราณสว่างเจิดจ้า อาวุธปะทะกันสะเก็ดไฟกระจาย ขอบแต่ละเวที มีกำแพงป้องกันผู้ชม พร้อมกันนั้น ใช้พื้นที่แรงโน้มถ่วงในกำแพง หยุดการแข่งขันได้ทันที ป้องกันการเสียชีวิตให้มากที่สุด ความเร็วของการแข่ง เร็วกว่าที่หลายคนคิด การต่อสู้กับสัตว์และนักเต้นต่างกันมาก ความเข้มข้นไม่เหมือนกัน แม้สัตว์จะแข็งแกร่งกว่านักเต้นทั่วไป แต่สติปัญญาไม่สูง แต่นักเต้นต่างออกไป บนเวทีพึ่งพาได้แค่พลังตัวเอง การแข่งชั้นยอดนี้เหมือนการคัดกรองเข้มงวด ทำให้คนที่พลังไม่ถึง ถูกเปิดเผยทันที การแข่งผ่านไปหนึ่งชั่วโมง อันดับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ลีเซียวหาวอยู่อันดับสามสิบเอ็ดเขตตะวันออก อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสองของเมืองมือเหล็ก แต่ที่น่าประหลาดคือมีสามคนท้าเขา ลีเซียวหาวทนได้หมด และสองคนนั้นยังเป็นระดับสามขั้นต้น เมื่อพลังลีเซียวหาวเพิ่ม คุณสมบัติของก้าวสายฟ้าค่อยๆ ปรากฏ คู่ต่อสู้ทั่วไปทนการโจมตีเขาไม่ไหว ลีเซียวหาวไม่รู้เรียน วิชาป้องกันมาจากไหน ทำให้เขายากต่อการจัดการ แต่ในสายตาข้า ลีเซียวหาวยังเป็นตัวตลก ถ้าเขาชนะสองรอบแล้วท้าข้า ข้าจะตีเขาด้วยไม้เดียวให้พับ ข้าไม่เคยเข้าใจ ข้าเป็นแชมป์เขตตะวันออก จางจื้อเว่ยเป็นผู้พิทักษ์ข้า อยากท้าข้าต้องชนะจางจื้อเว่ยก่อน เมื่อเวลาผ่านไป ผู้แข่งในสองร้อยอันดับแรก เริ่มสู้ครบสามครั้งแรก ปรับพลังปราณ เริ่มท้าสู่อันดับสูงขึ้น บรรยากาศผู้ชมถึงจุดสูงสุด และเมื่อการแข่งดำเนินต่อ ตารางอันดับมีเปลี่ยนแปลงน่าสนใจ ลู่เฉินเฟิงพูดก่อนน่าสนใจ ดูเหมือนว่าเอลคนนี้ต้องการจะทำประกัน ยิงมากเหรอ รายต่อไปต้องท้าหลี่แน่ ไม้เดียวจบการทำต่อต้องใช้เวลา วิดีโอนี้ตรงกับบทที่เก้าสิบเก้าของต้นฉบับ รอไม่ไหว บรรพบุรุษคลิกเบราว์เซอร์อุคงมุมซ้ายล่าง ค้นหาซุนงอคง ดูตอนต่อไปสุดยอดก่อนใคร ผู้ชายไม่เคยคิด เขาที่ไร้เทียมทานในระดับเดียวกัน และได้เกียรติยศมากมาย ถูกกลุ่มอัจฉริยะข่มขู่ ไม่ยอมลงมาถูกท้า หรือทิ้งโอกาสแข่งอันดับครั้งนี้ ข้ากับจางจื้อเว่ยมองไป เห็นตารางอันดับห้าอันดับแรกเปลี่ยนหมด ยกเว้นค่าอันดับสาม อันดับสอง สี่ อันดับที่ห้าทั้งหมดเป็นคนจากโรงเรียนเอลในเวลานั้นโรงเรียนเอลได้กลายเป็นเตาไฟแล้วเสียงตะโกนเอลเอลไม่ขาดสายเอลพลังของทุกคนในโรงเรียนได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดข้าจะรับเองไหมข้ายิ้มถามจางจื้อเว่ยต่อไปนี้คือโรงเรียนเอลต้องกำจัดข้าที่เป็นตะปูในตาแน่ข้ากลัวจางจื้อเว่ยรับแรงกดดันไม่ไหวจางจื้อเว่ยส่ายหัวตอนนั้นเครื่องท้าทายในมือเขาสว่างขึ้นมีคนท้าทายจางจื้อเว่ยจางจื้อเว่ยไม่พูดเดินออกจากที่นั่งแข่งมุ่งหน้าไปเวทีหลักเมืองมือเหล็กมีนักเต้น เอส จี ห้าคนนักเต้น เอส เอส จี หนึ่งคนเขตตะวันออกครอง เอส จี สามคนยกเว้นหลี่เสี่ยวหาวอีกสองคนน่ากลัวส่วนค่าแชมป์เขตพรสวรรค์ระดับดีพวกเขาคิดว่ามีน้ำแน่การสอบรอบแรกนั้นถ้าจางจื้อเว่ยไม่ถูกสัตว์ระดับสูงควบคุมเขาคงเป็นแชมป์กลัวว่าหลี่มู่จะเก่งกว่าแชมป์สองเขตก่อนที่ยากจริงๆคือจางจื้อเว่ยจางจื้อเว่ยขึ้นเวทีหลักฝั่งตรงข้ามมีนักเรียนชายผอมบางคนนี้ถือหอกยาวเช่นกันแม้เป็นพรสวรรค์แต่ถึงระดับสามขั้นสูงสุดเหมือนจางจื้อเว่ยขึ้นเวทีแล้ว นักเรียนชายยกหอกไม่ชี้จางจื้อเว่ยแต่ชี้ไปไกลๆที่โรงเรียนเสวียซือที่นั่งแข่งของข้าการกระทำนี้การกระทำนี้คงรู้สึกว่าถ้าประกาศสงครามนี้เท่เพราะโรงเรียนอื่นท้าทายแค่อันดับส่วนตัวโรงเรียนอื่นๆกำลังท้าทายอันดับของบุคคลเท่านั้นทุกคนเบิกตากว้าง คิดว่าจะได้เห็นการปะทะสุดยอดแต่ไม่นึกว่าเริ่มจางจื้อเว่ยโจมตีดุจพายุฝนท่าร่างเร็วราวสายฟ้าฝีมือหอกชำนาญตีฝ่ายตรงข้ามจนรับไม่ไหวคนนั้นถูกตีจนโกรธจัดยังไม่ทันโต้กลับหอกของจางจื้อเว่ยชี้ตรงหน้าผากเขาอย่างแม่นยำปลายหอกทองเจาะหน้าผากเลือดไหลหยดลงกำแพงแรงโน้มถ่วงหยุดไม่ทันถ้าจางจื้อเว่ยอยากฆ่าเขาแค่ยกมือก็จบจางจื้อเว่ยสูดลมหายใจเบาๆดึงหอกกลับแรงนักเรียนชายขาสั่นด้วยความกลัวหอกออกจากหน้าผาก ความรู้สึกถึงตายถึงหายไปรอบแรกจางจื้อเว่ยชนะรอบแรกจางซีหวีชนะแต่คนนี้ก็ไม่ใช่คู่ของจางจื้อเว่ยทนได้แค่สามสิบวินาทีกว่าๆแล้วแพ้แต่แพ้อีกครั้งหลังจากยืนหยัดได้เพียงสามสิบวินาทีจางจื้อเว่ยลงจากเวทีเวทีหลักว่างชั่วขณะการแข่งท้าทายทั้งหมดดูเหมือนติดอยู่ในความเงียบแปลกๆความเงียบแปลกๆบางอย่างทำยังไงดีคนไม่พอนะบ้าชะมัดขาดอีกนิดเดียวอีกนิดจะกำจัดตะปูหลี่มู่ได้แล้วดูเหมือนตอนนี้เหลือแค่เจิ้งขวานที่สู้ได้แต่จางจื้อเว่ยยังไม่เสียพลังปราณมากถ้าเจิ้งขวานแพ้อีกจะครองอันดับไม่ได้ที่นั่งแข่งของโรงเรียนจินหลิงนักเรียนชื่อเจิ้งขวานเล่นกล่องเล็กในมือข้างในมียาเม็ดหนึ่งรอบๆคือกลุ่มนี้นักเรียนโรงเรียนจินหลิงที่เข้าร่วมครองอันดับการครองอันดับครั้งนี้จัดโดยประธานนักเรียนโรงเรียนจินหลิงไม่เพียงวางแผนที่เป็นไปได้ทั้งหมดยังขอให้ทุกคนได้ยาเสริมพลังชั่วขณะยาเสริมพลังยาเม็ดนี้เพิ่มพลังปราณและร่างกายได้ชั่วครู่ราคาไม่ถูกแต่ผลอยู่แค่ไม่กี่นาทีไว้กินในรอบตัดสินแต่เจิ้งขวานเดินไปที่เวทีเร็วพิธีกรข้างเวทีพูดคุยกันเจิ้งขวานกระซิบกับพิธีกรพิธีกรยิ้มทันทีเขายื่นไมค์ให้เจิ้งขวาน การแข่งชั้นยอดเขตนี้มีลักษณะเชิงพาณิชย์สูงผู้จัดงานมีทุนใหญ่และในสายตาทุนการเข้าชมและกำไรสำคัญที่สุดการแข่งจืดๆไม่น่าสนใจมีคนสร้างสีสันยิ่งดียินดีมากเจิ้งขวานคว้าไมค์ขึ้นเวทีชี้ไปที่โรงเรียนเสวียซือที่นั่งแข่งโรงเรียนเสวียซืออันดับสามหลี่มู่ข้าจะท้าเจ้าโดยตรงไม่รู้เจ้ากล้าไหมวิธีกระตุ้นผู้พิทักษ์เป็นสิทธิ์ข้าแต่ข้าสามารถเลือกไม่ใช้สิทธิ์นี้รับคำท้าได้เลยเจิ้งหวานเป็นของโรงเรียนเอลเป็นคนเดียวที่พลังปราณยังดีมียาแค่เม็ดเดียวเขาต้องกระตุ้นให้ข้าลงมือเองถ้าชนะข้าเขาเลือกไม่รับคำท้าได้เพราะถูกท้าครบสามครั้งแล้วนี่คือกลยุทธ์การปิดเกมที่มีประสิทธิภาพของพวกเอลแต่ข้ายังไม่พูดจางจื้อไว้กลับขึ้นเวทีหลักอีกครั้งพูดเย็นชาผ่านข้าก่อนเจิ้งขวานทำท่าไม่แยแสมองเขาแวบหนึ่งใช้ไม้พูดอีกหลี่มู่ถ้าไม่ใบออกมาพูดหน่อยแค่พูดว่าไม่กล้าข้าจะสู้กับผู้พิทักษ์เจ้าโรงเรียนเสวียซื่อโกรธจัดทันทีอะไรกันเขาไม่เคารพกติกายังใช้การยั่วโมโหอยากให้หลี่มู่ขึ้นไปทุบมันขบวนโรงเรียนจินหลิงเริ่มตะโกนเป็นระเบียบ ยิ่งตะโกนยิ่งพร้อมเพรียงยิ่งพร้อมเพรียงยิ่งดังขี้ขลาดขี้ขลาดเจิ้งขวานยืนยิ้มอย่างได้ใจแม้ที่นั่งผู้ชมอื่นไม่ตะโกนแต่หลายคนมองมาทางเราด้วยเห็นดังนั้นข้าขยับเท้าเดินลงเวทีหลักอย่างเบาข้าคิดเมื่อกี้รู้สึกว่ากลยุทธ์โดยรวมของเอลมีประสิทธิภาพนิดหน่อยคนที่วางกลยุทธ์นี้ต้องเป็นคนเก่งแต่การยั่วโมโหท้ายนี้ข้าไม่สนใจตีทะลุไปเลยไม่จบเหรอแต่ตอนนั้นไกลออกไปทางที่ลึกของเมืองมือเหล็กเสียงไซเรนป้องกันภัยดังแหลมดังทั่วเมืองทันทีนาฬิกายุทธวิธีข้าส่งสัญญาณแดงข้าเปิดดูแวบเดียวหน้าซีดกระโดดขึ้นเวทีหลักฉวยไมค์จากเจิ้งขวานตะโกนดังเจิ้งหยวนจุนกองหนุนรวมตัวที่สี่เขตตะวันออกใต้ตะวันตกเหนือทุกโรงเรียนมีนักรบกองหนุนหลายสิบคนรวมตัวรวมกว่า หนึ่งพัน คนได้ยินคำสั่งข้าตะโกนพร้อมกันเป็นหนึ่งเดียวแค่คำเดียวเสียงมังกรคำรามเสือร้องทะลุทุกอย่างสั่นสะเทือนใจทุกคนในงานเมื่อเทียบกับคำว่าขี้ขลาดที่เอลเพิ่งตะโกนไปเมื่อกี้ดุดันมีพลังกว่าหลายเท่าขณะตะโกนกองหนุนทั้งหมดพุ่งด้วยความเร็วสูงสุดออกจากที่นั่งผู้ชมมาที่หน้าเวทีหลักไม่ต้องจัดแถวแต่เป็นระเบียบข้าขี่ม้าคว้ากลองกระโดดขึ้นกองหนุนทั้งหมดเรียกม้าสงครามพร้อมกันข้าไม่พูดพร่ำมือหมุนในอากาศเสื้อคลุมใหญ่คลุมตัวสะบัดในอากาศกลองดังม้าคำรามพุ่งไปทางออกที่นั่งผู้ชมนักรบกองหนุนพันกว่าคนตามหลังเงียบๆทิ้งฝุ่นม้าและสนามแข่งที่หยุดชะงักจริงๆหยางกวนตามไปกองหนุนหมิงจูหลายคนขำองค์ประกอบอะไรเน่าๆกล้าตะโกนว่าหลีหลางเว่ยขี้ขลาดไม่รู้จริงๆไม่กลัวเมื่อวานหลีหลางเว่ยแขวนศพนักฆ่าระดับห้าสองคนที่จตุรัสเจ้าจะแข่งชั้นยอดพรสวรรค์ เอส เอส ซ่งหยานจะสู้สองระดับห้าได้เหรอยิ่งไม่ต้องพูดถึงเจิ้งขวานเจ้าขยะหลี่มู่โชคดีที่ไม่ขึ้นเวทีไม่งั้นทุบเวทีให้พังด้วยไม้เดียวเมื่อข้าพาทหารออกจากงานที่นั่งผู้ชมยังตื่นตะลึงนานรู้ไหมนักรบกองหนุนในโรงเรียนเป็นที่ชื่นชมบางคนดูถูก ไม่สนใจอยู่ร่วมกับนักเต้นที่ไม่เข้ากองทัพเพราะเข้ากองหนุน ต้องรู้ว่าทหารสำรองมักจะอยู่ที่โรงเรียนพลังแย่จะแย่ได้แค่ไหนพร้อมกันนั้นเขตทหารหมิงจูโกลาหลสุดขีดไม่เพียงเขตหมิงจูเขตทหารพระจันแดงข้างๆด้วยเขตหมิงจูและพระจันแดงเป็นครึ่งวงกลมล้อมทางเข้าที่ลึกด้านล่างรวมเป็นวงกลมป้องกันข้ารู้สึกว่ารอลิฟท์ที่ลึกไม่ไหวกลายเป็นนกพุ่งลงจากทางเข้าที่ลึกระหว่างร่วงลงเห็นภาพตรงหน้าแล้วขนลุก สัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนโจมตีรอบนอกเขตทหารอย่างบ้าคลั่งเขตทหารตอนนี้ เปิดใช้งานวงกลมป้องกันเชื่อมต่อเป็นวงกลมป้องกันหลายจุดจากธงหลายกลุ่มระหว่างธงมีกำแพงตราบใดที่ธงไม่พังกำแพงนี้มีพลังป้องกันสูงและธงเคลื่อนย้ายได้แค่ทีมสาบานปกป้องธงขบวนน่ากลัววันนี้ข้าคาดว่าต้องมีธงเป็นร้อยถึงล้อมวงป้องกันสองเขตทหารได้ข้าบินวนรอบใหญ่เข้าใจสถานการณ์คร่าวๆติดต่อหลิวผู้ฝึกที่กองบัญชาการหลิวผู้ฝึกตอนนี้สถานการณ์โกลาหลข้าจะแบ่งกองหนุนเป็นสามกองกองละสี่ร้อยคนข้าลู่เฉินเฟิงและจางจื้อเว่ยเป็นหัวหน้าสามทีมเราจะกำหนดธงรับผิดชอบช่วยทีมที่เสียเปรียบหลิวผู้ฝึกตาเป็นประกายตะโกนดีสองครั้งคำพูดข้าทำให้เขาสบายใจทันทีก่อนหน้านี้เขาวุ่นวายสุดขีดนักเต้นสังคมเป็นตัวแปรใหญ่ถ้าไม่ใช่เพราะมีคำสั่งจากข้างบนห้ามพวกเขาเคลื่อนไหวถามเขายุ่งเหยิงว่าจะไปช่วยที่ไหนเขาแค่แบ่งนักเต้นสังคมเป็นกลุ่มสนับสนุนตามเขต ใช้พลังมหาศาลแต่สองประโยคสั้นๆของข้าตัดสินทุกอย่างข้าลงหน้าที่ยกกองหนุนทันทีสั่งดังแบ่งกองหนุนเป็นสามทีมทีมละประมาณสี่ร้อยคนนำโดยข้าจางจื้อเว่ยลู่เฉินเฟิงข้าทีมหนึ่ง จางจื้อเว่ยทีมสองลู่เฉินเฟิงทีมสามเพิ่งแบ่งเสร็จก็มีคำสั่งขอทีมสามช่วยธงหมายเลขสิบเจ็ดทิศใต้ลู่เฉินเฟิงตื่นเต้นตะโกนไม่เคยเห็นสงครามใหญ่แบบนี้เขายิ่งตื่นเต้นกระโดดจากกำแพงสูงสิบกว่าเมตรตกลงพื้นเหมือนลูกระเบิดทำหลุมใหญ่ วิ่งไปธงหมายเลขสิบเจ็ด ทีมสามตามหลังไม่ยอมแพ้กระโดดลงกำแพงทีละคนกองหนุนเจิ้งหยวนแทบไม่มีระดับสองอย่างน้อยระดับสามขั้นต้นทุกคนภายใต้อิทธิพลลู่เฉินเฟิงดุดันทีมป้องกันธงสิบเจ็ดมีสองร้อยกว่าคนตอนนี้หนึ่งในสี่บาดเจ็บอีกหนึ่งร้อยกว่าคนปกป้องเพื่อนต้านสุดชีวิตแต่ยังถอยร่นจากสัตว์ประหลาดพวกเขา เผชิญสัตว์ประหลาดแขนยาวดุร้ายต่อสู้กับสัตว์แขนยาวเหล่านี้กลยุทธ์อะไรก็ใช้ไม่ได้ต้องล้อมรอบธงใช้วิชาป้องกันต้านทานและสัตว์ประหลาดเหมือนรู้ความสำคัญของธง โจมตีคนถือธงอย่างบ้าคลั่งใครถือธงก็เหมือนจะถูกสัตว์ประหลาดบุกโจมตีทันทีโจมตีสุดชีวิตจนบาดเจ็บนักรบคนหนึ่งเพิ่งรับธงถูกสัตว์ประหลาดตีหลังหนักธงเกือบหลุดมือแต่ในเส้นทางถอย ชายร่างใหญ่สูงสองเมตรพุ่งมาต่อยหน้าต่อยอกสัตว์ประหลาดที่บุกวงป้องกันแรงดุร้าย ทำให้อกสัตว์ประหลาดยุบสัตว์ประหลาดกระเด็นออกจากวงไม่ตายก็บาดเจ็บหนักลู่เฉินเฟิงรับธงตะโกนทนไว้ทีมช่วยมาแล้วนักรบที่ถอยมองทิศที่ลู่เฉินเฟิงมามีกำลังใจทันที ลู่เฉินเฟิงเสียบธงไว้หลังเสื้อถอดเสื้อผูกแน่นที่ตัวพุ่งชนสัตว์ประหลาดที่บุกมาแสงดาววนรอบกรงเล็บสัตว์ประหลาดเหมือนขูดเหล็ก ร้องโหยหวนถอยหลังลู่เฉินเฟิงผูกธงไว้กับตัวไม่ถอยแม้ก้าวเดียวแม้สัตว์ประหลาดโจมตีเขายืนนิ่งดุจเสาหลักกองทัพใหญ่มาถึงหอกดาบพร้อมฆ่าฟันกระจาย เริ่มผลักกลับช้าๆอีกด้านหนึ่งอีกฝั่ง ข้าบินวนรอบใหญ่เข้าใจสถานการณ์คร่าวๆติดต่อหลิวผู้ฝึกที่กองบัญชาการหลิวผู้ฝึกสถานการณ์โกลาหลข้าจะแบ่งกองหนุนสามทีมทีมละสี่ร้อยคนข้าลู่เฉินเฟิงและจางจื้อเว่ยเป็นหัวหน้าเราจะกำหนดธงช่วยทีมที่เสียเปรียบหลิวผู้ฝึกตาสว่างตะโกนดีสองครั้งคำพูดข้าทำให้เขาสบายใจทันทีเขาวุ่นวายสุดขีดก่อนหน้านี้นักเต้นสังคมเป็นตัวแปรใหญ่การโจมตีด้วยความเสี่ยงทำให้บาดเจ็บถามยุ่งเหยิงว่าจะช่วยที่ไหนเขาแบ่งนักเต้นสังคมเป็นกลุ่มสนับสนุนตามเขตใช้พลังมหาศาลแต่สองประโยคสั้นๆของข้าตัดสินทุกอย่างข้าลงหน้ากองหนุนทันทีสั่งดังแบ่งกองหนุนสามทีมทีมละสี่ร้อยคนโดยประมาณข้าจางจื้อเว่ยลู่เฉินเฟิงนำข้าทีมหนึ่งจางจื้อเว่ยทีมสองลู่เฉินเฟิงทีมสามเพิ่งแบ่งเสร็จก็มีคำสั่งขอทีมสามช่วยธงสิบเจ็ดทิศใต้ลู่เฉินเฟิงตื่นเต้นตะโกนไม่เคยเห็นสงครามใหญ่แบบนี้เขายิ่งตื่นเต้นกระโดดจากกำแพงสูงสิบกว่าเมตรตกลงพื้นเหมือนระเบิดทำหลุมใหญ่ วิ่งไปธงสิบเจ็ดทีมสามตามหลังไม่ยอมแพ้กระโดดลงกำแพงทีละคนกองหนุนเจิ้งหยวนไม่มีระดับสองอย่างน้อยระดับสามขั้นต้นทุกคนดุดันภายใต้อิทธิพลลู่เฉินเฟิงทีมป้องกันธงสิบเจ็ดมีสองร้อยกว่าคนหนึ่งในสี่บาดเจ็บ อีกหนึ่งร้อยกว่าคนปกป้องเพื่อนต้านสุดชีวิตแต่ยังถอยจากสัตว์ประหลาดอีกด้านทีมป้องกันธงหมายเลขยี่สิบเก้าเริ่มถอยร่นความเร็วที่ธงถอยเกือบเท่ากับถูกสัตว์ประหลาดไล่ตามขณะที่ธงถอยหลังเกือบจะขาดการเชื่อมต่อกับธงข้างเคียงกองหนุนสี่ร้อยคนในชุดนักเรียนขี่ม้ามาถึงคนนำหน้าควบม้าขึ้นฟ้าระเบิดแสงทองหมื่นจ้างในอากาศสว่างจ้าราวนกอินทรีดึงดูดสายตาสัตว์ประหลาดชั่วขณะต่อมาหอกทองขนาดใหญ่ตกลงจากฟ้าทะลุสุนัขประหลาดที่ไล่ทีมป้องกันแสงทองผ่านไปหมอกเลือดพุ่งขึ้นนักรบกองหนุนด้านหลังความกลัวสุดท้ายถูกหอกนี้แทงทะลุขวัญกำลังใจพุ่งถึงจุดสูงสุดจางจื้อไว้ลงพื้นไม่รับธงพูดเย็นชาสามคำข้ากลับไปร่างคลุมแสงทองพุ่งเข้าสู้สุนัขประหลาดกองหนุนตามหลังมาถึงติดตามจางจื้อเว่ยเหมือนใบมีดคมของดาบส่วนข้านำทีมหนึ่งช่วยทีมป้องกันธงอีกทีมเร็วหลิวผู้ฝึกสัมผัสถึงบทบาทสำคัญของสามกองนี้ไม่ต้องบอกว่ากองหนุนคือกองกำลังใหม่แค่จำนวนคนในแต่ละทีมมากกว่าทีมป้องกันธงเกือบสองเท่าถ้าช่วย ต้องบุกตะลุยผลักสัตว์ประหลาดกลับไม่นานข้าช่วยทีมป้องกันสามครั้งฆ่าศัตรูนับร้อย คะแนนชัยชนะถึง เจ็ดพัน กว่าข้าฉวยโอกาสเพิ่มคะแนนดังนั้นฉันจึงใช้เวลานิดหน่อยในการเพิ่มแต้มใช้ หนึ่งพัน กว่าคะแนนเพิ่มน้ำหนักถึง สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ชั่งบวกน้ำหนักไม้สองร้อยกว่าชั่ง ถึงสองตัน จากนั้นใช้ สองพันแปดร้อย คะแนนแล้วฉันใช้ไป สองพันแปดร้อย คะแนนขยายระยะถึงสิบเมตรรอบตัวและเพิ่มพลังกายจิตใจให้พันธมิตรตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนับแต่เริ่มสู้ศพสัตว์ประหลาดกองเต็มสนามการบาดเจ็บของนักรบเพิ่มขึ้นพลังปราณพลังกายสติลดลงมากแม้สามกองหนุนช่วยทีมป้องกันธงสิบกว่าทีมแต่เขตป้องกันสองเขตทหารมีธงกว่าหนึ่งร้อยธงตอนนี้ไม่ว่าเขตหมิงจูหรือพระจันแดงเริ่มถอยร่นทั่วหน้าถ้าถอยถึงกำแพงชั้นนอกถอยไม่ได้อีกผลลัพธ์จะร้ายแรงทีมป้องกันที่รอดจะเหลือน้อยผู้บาดเจ็บจะมากมหาศาลไม่ได้ยังถอยอยู่หลิวผู้ฝึกในช่องส่วนตัวกับข้าพูดด้วยความกังวลข้ากัดฟัน มองเมฆสองชั้นบนฟ้าเลี้ยงหัวจุนและคนอื่นอยู่ข้างบนเงยหน้าขึ้นมองดูเมฆสองชั้นบนท้องฟ้าแม้ตีไพ่นกกระจอกรอบนี้ก็น่าจะจบแล้วคิดถึงตรงนี้ รอบการเล่นไพ่นี้ก็ควรจะจบแล้วถอนตัวจากวงสู้กลายเป็นนกอินทรีพุ่งไปที่เขตทหารพระจันทร์แดงสามกองหนุนช่วยเขตหมิงจูตลอด เขตพระจันทร์แดงพวกเขาไม่เคยดูแลเขตพระจันทร์แดงคนมากกว่าหมิงจูแต่ยันถึงตอนนี้เริ่มถอยนกอินทรีบินเร็วตาแหลมคม ข้ามองสนามรบจากฟ้าชัดเจนกว่าหลิวผู้ฝึกในกองบัญชาการเหมือนดูรูปหลายเหลี่ยมใกล้วงกลมขอบเริ่มยุบลง คือธงยันไม่ได้ ข้าพุ่งลงไปกองบัญชาการเขตพระจันทร์แดงมีผู้ฝึกหนึ่งคนบัญชาการพวกเขาไม่มีค่าที่คิดชัดเจนและแข็งแกร่งชั้นสูงเพื่อประสานงานใช้กองหนุนและนักเต้นสังคมวิ่งช่วยทุกที่จนเหนื่อยเมื่อสถานการณ์ยิ่งแย่ ผู้ฝึกนี้เหงื่อเย็นเต็มหน้าแต่รอบตัวไม่มีคนให้ใช้ผู้ฝึกนี้ สุดมือพิงโต๊ะบัญชาการเขารู้ดีชะตากรรมทีมป้องกันต่อไปคือถูกบีบถึงกำแพงถอยไม่ได้แล้วถูกสัตว์ประหลาดกำจัดธงพังเปิดช่องโหว่ใหญ่แล้วก็ถูกมอนสเตอร์ทำลายจนหมดสั่งทุกคนถอนตัวเตรียมสู้ตายเขาตีเส้นเลือดผ่านสัตว์ประหลาดหน้าเขาแต่ตอนนั้น ผู้ฝึกพูดไม่จบ ถูกเสียงตะโกนตื่นเต้นขัดผู้ฝึกมองไปเห็นภาพหลักตกลงจากฟ้าคนหนึ่งลอยกลางอากาศใช้ไม้ตีพื้นวาดวงกลมทองใหญ่ทีมป้องกันที่ถอยร่นอยู่ในนั้นการทำตอนต่อไปต้องใช้เวลาวิดีโอนี้ตรงกับบทที่หนึ่งร้อยสองของต้นฉบับรอไม่ไหวบรรพบุรุษคลิกเบราว์เซอร์อุคงมุมซ้ายล่างปัจจุบันวิดีโอตรงกับต้นฉบับหน้าหนึ่งร้อยสองดูตอนต่อไปสุดยอดก่อนใครผู้ฝึกสั่งถอน แต่ถูกขัดโดยตะโกนตื่นเต้นเห็นข้าลงมาจากฟ้าวาดวงกลมทอง